เรื่องนี้ไปดูเตียงคนไข้กับอะไรอยู่บนเตียง
สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์พิมธรรม นิสิตคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่โรงพยาบาลเตียงของคนไข้
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่เป็นโรงพยาบาลครับ เตียงผู้ป่วยนี่เยอะแยะไปหมดเลย คนไข้เยอะจริงๆนะช่วงนี้ เฮ้ย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย คนไข้ทำไมลุกขึ้น เฮ้ย คนไข้ทำไมเป็นเงี้ย ฮะ โอ้โห กระเทยยายชีขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกหมาครับ แล้วหมาเนี่ยนะขึ้นมาอยู่บนเตียงคนไข้ได้ไงเนี่ย โอ้ยตายแล้ว แล้วดูไม่เห็นมีใครเดือดเนื้อร้อนใจเลย ตายแล้ว เขาจะเดือดเนื้อร้อนใจทำไมล่ะไอ้บ้า อ้าวมาด่าผมทำไมเนี่ยก็ไอ้นี่มันไม่ใช่หมา มันเป็นหมอน ฮะ หมอนเหรอ เออ หมอนรูปหมาหรือหมารูปหมอน หมอนรูปหมา โอ้โห หมอนรูปหมาไม่ใช่หมา มันเป็นหมอน คนเลยไม่หลอน เพราะมันเป็นหมอนรูปหมา หมอนทำซะเป๊ะเหมือนเด๊ะๆทั้งหน้าตา ไอ้หมอนรูปหมาเล่นซะฮาฮาจริงๆ
นี่หาจริงๆนะจ๊ะ
ก็ฮาจริงๆนะสิ
ยิ่งดูซ้ำอีกกี่ที
ยิ่งถี่ยิ่งฮา
เอาหาได้ เลย
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำ คนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มีน้องหมานั่งห่มผ้าอยู่บนเตียง แล้วก็งงว่าโรงพยาบาลให้น้องหมาเข้ามาได้ยังไง แต่พอมองดูชัดๆแล้ว กลายเป็นหมอนรูปน้องหมาที่เหมือนน้องหมาจริงๆ เป็นหมอนรูปน้องหมาของคนไข้ แต่มันดูเป็นหมอนที่เหมือนน้องหมามากๆเลยครับ
เหมือนขนาดนี้อย่าว่าแต่คนตกใจ แมวเห็นก็ต้องตกใจเหมือนกัน
ขอขอบคุณ คุณพีรพัฒน์พิมมธรรม นิสิตคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เรื่อง หมอนบนเตียงคนไข้